หลวงตาท่านจะพัก ร่มก่อนนะครับแล้วอากาศร้อนมากครับ ไปหลวงตาท่าน
ระวังระวังเด้อ ตัวพาตัวเล็กล้ม
เอานั่งนั่งนั่ง เอาอันนั้นก่อนนิมนต์ไอ้นิมนต์หลวงตานั่งก่อนเอาหลวงตาท่านได้นั่งเก้าอี้ครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านพักนะครับใต้ร่มนะครับไม้นะครับ นี่ก็พี่น้องหน่วยกู้ชีพกู้ภัยและผู้ติดตาม นะครับ ก็นั่งร่มก่อนนะครับ ครับขณะนี้ก็อยู่หลวงตาท่านพักอยู่ที่ หน้าโรงเรียนบ้านชมน้อยนะครับ อำเภอปากชม นะครับจังหวัดเลยนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องจะได้ทำทุกคน นะครับพักบริเวณข้างหน้า โรงเรียนนี้นะครับเนาะ พักร่มนะครับ พักร่มพักเท้านะครับ นี่ก็พี่ๆ พักอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างก็มี ใต้ร่มไม้ก็มี อากาศมันร้อนหนักเลยครับวันนี้ ครับหลวงตาท่านธุดงค์ต่อแล้วนะครับ
ยกไปโอเคครับยกได้นะครับ
ยกไว้ก่อนนะครับยกไว้ก่อนนะครับผม
ยกไว้ ยกไว้เลยยกไว้เลย ระวังระวังนะ เอาพระครูเมตตาแล้วก็วางได้เลยเด้อยกแล้วมีคนมาเก็บนะครับเด้อ ยกไปเลยอันนี้ทำไมหลวงปู่ยกไปเลยเด้อ ยกไปเลยอย่ายกเลย
สาธุสาธุครับ หลวงตาพักจำวัดที่วัดแสงอรุณนะครับ แสงอรุณ จากจุดนี้ไป8 กิโลกว่าว่างั้นนะครับ
น้ำ
แต่น้ำไว้ครับแต่น้ำไว้ครับแต่น้ำไว้แต่ไว้ครับแต่ไว้ครับ
แจไว้นะแจไว้นะ
แต่ไว้ครับ ถ้ายกไหวยกเลยครับยกไว้นะ
ยก อันนี้ท่านนายกอบต.ทุ่งเจริญครับ ครับวันนี้ท่านนายกเนาะ ครับท่านทีมงานครับทีมงานเนาะสาธุสาธุครับเป็นหลังออกให้เด้อ ครับครับ
สิ่งของที่นำมาถวายยกไว้รอเลยนะครับผม
ปู่เมตตาแล้วก็ วางลงได้เด้อ ยกไว้ยกไว้
ยกเลยพี่โอ้แข็งแรงนะครับ
อะไรที่จะถวายยกขึ้นไว้นะครับหลวงปู่เมตตาแล้วก็วางได้เลยเด้อ
มาไก่เนี่ยที่เป็นไก่เนี่ยอาจารย์น้อย
เทศบาลเชียงกลมนะครับ
จำวัดอาจารย์น้อย
สาว
เทศบาลเชียงกง
สาวเทศบาลเชียงกลม
ควรตัวไม่ได้กลับ
เลยเด้อ เซเว่นนี้ ให้คุณนายพอหนูไปการมาให้หยุดช่วง นี่ผมมีการเอาให้เขา
ตาท่านไหว้ พระพุทธรูปด้านบนนู้นนะครับ
ยกไปเลยเด้อบ่ต้องยกเนื้อหัวเด้อยกไว้อย่างอกเด้อ ลองกลัวคอเมตตาให้เรา
จับไว้นะครับคุณแม่
คุณแม่จับสองมือเลย
จับสองมือไว้จับสองมือไว้
ครับผมคุณแม่ขอบคุณครับผม จับน้ำไว้คุณแม่สาธุสาธุครับผม
อย่าไปขวางเด้อ
เปิดพี่เปิดไว้นะผู้หญิง
น้องอย่าใกล้
หลวงปู่เมตตาหลวงตาเมตตาแล้วก็วางได้เลยเด้อ
ครับตอนนี้ หลวงตาท่านธุดงค์ออกจากบ้านชมน้อยมาแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับถนนลาดยางนี่ร้อนระอุเลยนะครับ
ว่ายังไงคะ
ไม่ได้คุย
ให้คนไม่อยากได้ก็ให้เขาคนอยากได้ก็ไม่ให้คนไหนอยากได้คนนี้
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
วันนี้ร้อนมากครับพี่น้องญาติครับ นี่ก็มีแม่ชีท่านมาเดิน ร่วมด้วยนะครับ เนี่ย
สาธุโมทนา
ครับผมคุณแม่ครับผม ส่งหลวงตาถึงตอนเย็นเลยไหมครับเนี่ยคุณแม่
ได้
ตอน
ก็ต้องถึงไอ้ที่แบบจงกรมเนาะ
ยังกลมเลยใช่ไหมคุณแม่อ๋อ
จะได้นะไม่ใช่บนเสียดายนะ เคยเดินน่าเสียดาย
คุณแม่ท่านไม่ได้ใส่รองเท้าเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าถึงของ
ถ้าถึงก็ต้อง
ใช่
พับหัวมันขึ้น
นั่นแหละ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสว่างๆก่อนลงแล้วเนี่ย
มันลงแล้วมันก็ปัดขาเรามันเดินไม่ได้
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวกับพ่อมหาบัว
มันเดิน ไม่ได้เลยต้องสอง